กดเข้าไปหยอดเข้าไปมันจะแสบเหมือนพริกไทยใส่เข้าไปในตาเลย หวัดดีกล้วยกำแพง โอ้ยอยากกินไอ้นี่ นึกเลยเนี่ยกล้วยตากอะ อยากกินกล้วยตากไอ้นี่อร่อยมาก กล้วยเล็บมือนางตากอะ กล้วยไข่ก็น่าจะอร่อยนะ กล้วยเล็บมือนางชุมพรโอ้โห โคตรอร่อยเลย จริง เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวก่อนนะไปเที่ยวนี้ไปซื้อ ไปตลาดดอนหวายจะซื้อมาสัก2 โล วันนั้นซื้อมากิโลครึ่งสิ 2-3 วันกินหมดเลย กิโลครึ่งอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนั้นน่ะ อ๋อจันยา ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทมาของแม่มาใช้ดีแล้ว ดีไหมล่ะ เริ่มทำเนี่ยประหยัดไม่ประมาทนะเดือนแรกอะชีวิตรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้นเอาเดือนเดียวแค่นั้นเนี่ย เดือนเดียวอะเดี๋ยวค่อยๆรู้เอ้ยตายแล้วทำไมมีเงินเก็บวะ ดีอะค่ะอ๋อดีสิคะ เอาเรื่องเอาของดี เอาจะทำให้ชีวิตพวกเธอดีๆนะมานั่งพูดสู่กันเล่าสู่กันฟังเนี่ย ชีวิตพวกเธอต้องดีขึ้นสิดูช่องเราอ่ะมันจะต้องเป็นช่องที่สร้างสรรค์ เพิ่มพูนความสุขให้ตัวเอง โดยวิธีการง่ายๆ ปราศจากเรื่องราวที่ไม่ดี ในช่องเราต้องเป็นอย่างนั้น พูดจาพูดคุย ให้กำลังใจกัน แต่จริงๆกำลังใจต้องได้มาจากตัวเองนะ มันถึงจะทรงพลัง ถูกไหม กำลังใจมันต้องเริ่มมาจากการให้ความรู้สึกกับตัวเองให้ความมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งกับ ใจตัวเอง สวยแต่เช้าเหรอครับน้องพล ตื่นมาสวยเลยเหรอเนี่ย หวัดดีค่ะชลินทิพย์ หน้าสวยมาก อ๋อขอบคุณนะเธอมาชมคนแก่ให้ชื่นใจใช่ไหม ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะเธอ แสบตาน้ำตาไหลอยู่เนี่ย เป็นตาแห้งตาแห้งมาก สวัสดีค่ะน้องแนนซี่ค่ะ วันนี้จะทำลาบหมู ใส่ไส้อ่อน Forget me not เวลา หยอดไอตัวน้ำตาตัวเนี้ยน้ำตาตัวกระตุ้นน้ำตาตัวร้อนๆเนี่ย มันจะแสบตาเหมือนคนร้องไห้อะ พอตามันแสบๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีคัดจมูก เหมือนคนร้องไห้อะพอน้ำตาไหลแล้วมันคัดจมูกมันเลิศเนาะมันไอ้นี่กัน เนี่ยดูสิแต่เดี๋ยวแป๊บนึงก็หายนะถ้าหยดตัวนี้สักมันจะเป็นสักประมาณ5 นาทีมันจมูกก็จะหายโล่งเหมือนเดิม คิดถึงน้องโมอ๋อ จบไปแล้วค่ะ โอ้ชนิดาจิตเที่ยง ใครทำอะไรพี่อ้วนร้องไห้ทำไมคะทำเองผู้ชายไม่รัก เลยร้องไห้อยากมีแฟน อยากมีแฟน มันเหมือนร้องไห้ไงมันเป็นไอ้นี่หนูหยอดน้ำตาเทียมน้ำหยอดน้ำตาตัวที่เป็นตัวยาที่มันกระตุ้นน้ำตาแสบๆอ่ะ พอหยดเข้าไปมันจะแสบแบบ แสบเหมือนพริกไทยโรยเข้าไปเลยอ่ะไม่ได้ร้องไห้ น้ำตาตัวที่เป็นน้ำนมอ่ะ แม่แทบไม่เปลี่ยนเลยเหรอโอ้โหน้องฟ้าค่ะ อายุเยอะแล้วนะโจเดินทางมาถึงเลข7แล้วนะ แต่ดูแลตัวเองสิ ดูแลตัวเอง เพิ่งเข้ามาตกใจโอ้ยไม่ต้องตกใจลุงชิด ฉันไม่ร้องไห้หรอก ไม่ต้องตกใจหยอดน้ำตา <laughs> อีน้ำตาตัวนี้เป็นน้ำตาแบบแสบมากอ่ะ อ๋อดูทุกวันนะคะนะชาบอก มันจะเป็น น้ำตาตัวมันเป็นสีขาวๆขุ่นๆอ่ะเวลาหยดเข้าไปแล้วมันจะแสบลูกตาแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วมันก็จะน้ำตาออกมาไง พอน้ำตาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ตาเราไม่แห้ง ไม่สบายหรือเปล่าเห็นไหม โอ้พี่อ้วนยังไม่71สิเธอ60กว่า หยอดตาเธอ มีแต่คนบอกจะร้องไห้ หยอดตา มันเป็นน้ำตาตัวเป็นที่เป็นนมนมอ่ะ ตัวนี้กล่องหนึ่งตั้ง1,000 กว่าบาทนะ น้ำ1,200กล่องหนึ่งอ่ะ กล่องละ1,200ใช่ สาเหตุของตาแห้งใช่ไหม อันนี้ คิดว่านะเพราะว่ามันประเมินไม่ถูกอะว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหม มันเกิดจากแสงที่เราใช้นะใช้ถ่ายละครมา 20-30 ปี มันเกิดจากอายุ แล้วก็เมื่อก่อนหน้าที่จะตาแห้งเนี่ย ก็ใช้ยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งใช่ปะ ยาหยอดตาที่เป็นขวดอะ ที่ว่าเดือนหนึ่งทิ้งหนูอันนั้นคืออันตรายมากใครถ้าใช้ได้นี่ใครใช้อยู่เลิกใช้เลยนะ เลิกใช้ในยาหยอดตาที่เป็นขวดหยดเข้าไปอะ ที่หยดแล้วเย็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยซื้อมาจากเมืองนอกเนี่ยไม่ได้เลยนะพวกนั้นนะเป็นสาเหตุของตาแห้ง มันมียาฆ่าเชื้อมันมีสเตียรอยด์แล้วก็เราเคยใช้ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าพอมันเริ่มตาแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนแสบๆอักเสบก็ใช้ตัวนั้นน่ะนั่นเนี่ย พอใช้ตัวนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณภาพของน้ำตาแล้วก็ต่อมไขมันบริเวณรอบดวงตา มันแบบปิดเป็นศูนย์ไปเลยอ่ะตาแห้งเลยอ่ะ ตอนนี้รักษาตาแห้งอยู่ แล้วก็กินอาหารเสริมตัวตาแห้งอยู่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีแต่ว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมต้องหยดตาพอหยดตาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะน้ำตามันจะออกมากระตุ้นน้ำตาเนี่ย แต่เธอบางคนทนไม่ได้เลยนะความแสบอะ แสบตาอย่างนั้นบางคนทนไม่ได้เพราะมันแสบจริงๆตัวเนี้ย วันหนึ่งหยดประมาณ3 ครั้งถึง4 ครั้งอีตัวแสบๆอะ โอ้โห หยดเข้าไปเหมือนเอาพริกไทยโรยเข้าไปในตาแสบระดับนั้นเลยนะ เหมือนใครกินข้าวอยู่กินน้ำก๋วยเตี๋ยวก็เด็นเข้าตานะแสบน้ำตาไหลพรากแบบนั้นนะ แต่มันจะเป็นอยู่ประมาณ5 นาทีเห็นไหมก็ดีขึ้น แล้วมันก็จะไม่แสบ5 นาที รู้ไหมว่าดูแลตาเนี่ยแค่ตาแห้งหมดไปประมาณ 4-5 แสนบาทแล้วนะ นี่คือเรื่องจริงหนู จริงๆนี่คือเรื่องจริงหมดไปอ่ะครั้งหนึ่ง 30,000 40,000 20,000 หมื่นกว่า 8,000 เนี่ยรักษามาปีกว่า ตาเนี่ย2 ปีกว่าเกินด้วยเกินนั้นอีก แพงจริงเธอเคยได้ยินลิดสปาไหมที่ว่านวดตาบางหมอบางท่านเรียกว่านวดตาหมอบางคนเรียกว่า บีบไขมันลิดสปา ที่เอาแท่งแก้วเข้าไปแล้วก็กดเปลือกกดในตาเราอะกดบนกดล่างอะ กดแล้วก็บีบเพื่อให้ไขมันที่อุดตันบริเวณเปลือกตามันออกมานั่นเนี่ยฉันทำอยู่ตอนเนี้ย2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่หน้ากากแดง ที่เขาเรียกว่าใส่หน้ากากแดงก็คือ มันจะเป็นเหมือนแสงเลเซอร์สีแดงเอามาครอบไปที่หน้าทำให้ไขมันละลาย ลำบากใช่ไหมเธอบัว ยาหยอดตาสำคัญมากนะเธอต้องใช้ตัวหนึ่งนะเธอต้องไปปรึกษาหมอตานะมันจะเป็นน้ำยาหยอดตาแบบ 0.3% น่ะ 0.3% อย่างนั้นน่ะเธอรู้ไหมฉันเป็นหนักๆตอนเมื่อปีที่แล้วนะถ่ายละครชะตาหงอยู่อ่ะ โอ้โหทำไงวะเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยเธอ หยอดแล้วก็ซับ หยอดแล้วก็ซับทุก10 นาทีเลยอ่ะ แล้วก็บางทีถ่ายฉากยาวๆใช่ไหมต้องพกยาหยอดตาไว้เลยอ่ะ หยดแล้วก็ซับหยดแล้วก็ถ่ายต่อเธอรู้ไหม ทรมานมากเธอรู้ไหมเรื่องตาเนี่ย แต่ตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นะดีขึ้นเรื่อยๆ โอ้พี่อ้วนยังดูดีเหรอโอ้ขอบคุณนะเธอ อ๋อยาป้ายตานี้ตอนนี้หมอให้ฉันใช้วันละประมาณ5 ครั้งเลยนะ ไอตัวขี้ผึ้งป้ายตาที่เป็นเจลหนาๆ หายไปพร้อมกันนะบัวนะ ฉันก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ ดีขึ้น 20-30% หมอบอกตอนนั้นบอกต้องผ่าตัดเลยนะเขาเรียกว่าเป็นโรค M ไม่เดี๋ยวนะ SK SLK มันเป็นโรค SLK ส่วนที่ว่าต้องบีบลิดสปาและหยอดตาเนี่ยเขาเรียกว่า MGD เป็นโรคตา MGD แล้วก็ ไอ ตาแดงๆเนี่ยเธอรู้ไหมว่ามันหมอบอกว่าต้องผ่าตัดก็คือลอกเอาตาแดงๆอ่ะเส้นเลือดแดงๆตรงลูกตาเราออกไปเลยอ่ะ แล้วก็ หมอบอกอย่างนี้นะมันก็จะดีขึ้นประมาณ 70-90% แต่ก็ยังต้องรักษาตาแบบนี้ตลอด ฉันน่ะเกิดจากการผิดพลาดยาของคุณหมอที่หนึ่ง ให้มาหยอดฆ่าเชื้อแล้วปรากฏว่าอาจจะนายแพ้ยาฆ่าสารกันบูดใน ไอตัวที่เป็นขวด มันแพ้ได้ แต่ก็ ไม่ได้ไปอะไรนะก็ปล่อยมันอ่ะเราก็ ดูแลตัวเอง ชดใช้เวรกรรมบาปกรรมที่เราอาจจะไปทำอะไรให้ สัตว์หรือว่า ชาติที่แล้วไปทำร้ายอะไรตาคนเราถึงมานั่งเจ็บตาปีแต่จริงๆเพิ่งเป็นได้ประมาณปีที่แล้วนะ ใช้ชีวิตได้แต่ตาแห้งขับรถได้แต่มันก็เวลาหยอดตาหรือเวลามันก็แสบๆตานะ หมดไปหลายตังค์แล้วค่ะหนู ไม่ได้หมดน้อยนะหมดไปหลายตังค์หมดเยอะด้วย จมูกตันไม่มีขี้มูกหรอก หยดยาหยอดตาตัวเนี้ยกล่องหนึ่ง1,200มีอยู่5แพ็คใช่ป่ะ หน้าตามันจะเป็นแบบ ยาหยอดตาไปแช่ตู้เย็น มันมียาตัวหนึ่งค่ะที่มันมีสเตียรอยด์จะต้องแช่น้ำแข็งไว้ตลอดค่ะแต่ถ้ายาหยอดตาพวกเนี้ยจะไม่แช่ค่ะ ไม่แช่ค่ะ แต่ว่าน้ำเกลือตัวล้างตาต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ความเย็นมันจะทำให้สบายตาขึ้น แต่ยาหยอดตาไม่แช่เลยค่ะ มันจะมียาหยอดตาอยู่ตัวหนึ่งที่มันผสมสเตียรอยด์อ่อนๆตัวนั้นต้องแช่ กับน้ำแข็งไว้เลยสมมติว่าเราจะขึ้นเครื่องยาตัวนี้ต้องอยู่ในกระติกน้ำเลยค่ะกระติกน้ำแข็งเลยค่ะ หิ้วกระติกน้ำแข็งมียาอยู่ในนั้นค่ะ ขึ้นเครื่องก็เปิดว่านี่คือยา โอ้ยกดแชร์กดติดตามด้วยเธอขอใจด้วยเธอ ขอใจด้วยค่ะ เดี๋ยวจะทำลาบหมู หนูเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้ชีวิตเราอะ ประหยัดเงินได้ก็คือมีอะไรกินอันนั้น เชื่อฉันนะมีอะไรกินอันนั้นไม่ต้องไปอยาก ไม่ต้องไปดูนั่นดูนี่เยอะ มีอะไรในตู้กินอันนั้นมีในบ้านมีน้ำพริกกินน้ำพริกมีไข่กินไข่มีหมูกินหมูมีปลาทูกินปลาทูเชื่อฉันมีผักกินผัก แล้วก็ เวลาไปซื้อเนี่ยซื้อผักที่อยากกิน ซื้อผักที่อยากกินมาซื้อสัตว์เนื้อสัตว์ที่อยากกินมา อ๋อวันนี้จะทำลาบเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ มันจะได้แบบว่าฝึกตัวเอง ยิ่งคนที่มีลูกนะอุ้ยขอบคุณหัวใจนะจ๊ะเธอหัวใจดอกไม้ของขวัญต่างๆขอใจต่างๆขอบคุณนะเธอ มันจะได้ฝึกลูกหลานในบ้านว่าเพราะจริงๆ พ่อแม่กินยังไงลูกเป็นอย่างนั้นเธอ พ่อแม่ประหยัดพ่อแม่กินเนี่ยลูกทำตาม พ่อแม่เอาผักในตู้เย็นอาผักกา คะน้ามันเหลืองหน่อยหนึ่งฉันไม่ทิ้งนะฉันตัดใบออกเอาก้านมันมาหั่นกินเราทำแบบนี้ลูกเราทำด้วย อย่าไปฝึกอะไรให้บางทีเขานิสัยเสียเธอ เดี๋ยวโตขึ้นมาแล้วเขาใช้ชีวิตยากเวลาพวกเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเด็กจะใช้ชีวิตยากเลยไปไม่เป็นเลย ต้องฝึกให้เด็กอ่ะ จริงๆเด็กผู้หญิงนะต้องหัดให้เด็กล้างจานให้กวาดบ้านถูบ้านล้างจานพับผ้า ช่วยแม่ทำกับข้าวมันจะได้รู้เลยว่าชีวิตมันมีความจำเป็น เธอรู้ไหมโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องงานครัวนะงานบ้านงานครัวเด็กผู้หญิงต้องรู้นะไม่ใช่ใช้แต่คนใช้จนกระทั่งแบบเฮ้ยเด็กทำอะไรไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เธอ ระยะยาวไม่ได้เราต้องให้ลูกหลานเรารู้ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นนะระยะยาวนะเด็กโตขึ้นมาทำอะไรไม่เป็นเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบากมากทุกอย่างต้องซื้อด้วยเงิน ต้องจ้างคนมาเก็บกวาดเช็ดถูบ้านต้องจ้างคนมาทำกับข้าว แล้วอย่าทำตัวเป็นกลัวกับข้าวอ่ะกลัวกับกลิ่นอาหารติดตัวแล้วมันเหม็นอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรเธอมันอาบน้ำมาล้างออกได้แต่ถ้าเกิดเราซึมซับความขี้เกียจเข้าไปในตัวเราแล้วก็ลูกเราเนี่ยความขี้เกียจความจนน่ะมันล้างไม่ได้ มันล้างไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกลูกเราให้โตขึ้นมาเนี่ย ใครจะว่ายังไงก็ช่างเอามีกลิ่นติดผมใช่ไหมสระผมอาบน้ำไป แล้วก็อย่าพยายามพาลูกใช้เงินหรือทำอะไรที่บางทีมันไม่ควร ไม่อย่างนั้นโตขึ้นมาลำบากเธอ ฉันเนี่ยเป็นเด็กที่โตขึ้นมานะจากการช่วยพ่อแม่ฉันล้างจานนะ แม่ฉันเนี่ยเป็นเด็กที่ตีเหล็กทำบัตรกรีคู่กับเตี่ยฉันมาตอนเริ่มโตอายุ10 ขวบ12 ขวบเนี่ย เตี่ยฉันสอนให้ตีเหล็กแล้วนะ ถึงได้ตัวหนาตีเหล็กปีนหลังคาขึ้นไปอ่ะ ทำรางน้ำอ่ะ ปีนหลังคาทำรังน้ำแม่ฉันขายก๋วยเตี๋ยวนะฉันล้างถั่วงอกลอกผัก เจียวกระเทียมล้างถ้วยล้างจานกว่าจะได้เกงนักเรียนตัวหนึ่งนะ แต่ถามว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรไหมฉันบังเอิญฉันโชคดีว่าฉันเป็นคนเป็นเด็กที่ไม่อายคนเกี่ยวกับเรื่องทำอาชีพอะ ไม่อายอะ มันเหมือนแม่ฉันน่ะ แม่ฉันเขาดีใจอะ ที่เราทำอะแล้วใครอยากเดินผ่านไปผ่านมาล้างจานละฉันเป็นคนไม่อายคนอะ มือสวยไม่มีเคล็ดลับหรอกค่ะทาครีมค่ะ ทาครีมหนู มือไม่แก่ตัวไม่เหี่ยวนะเธอฉันอายุ60กว่าเป็นคนที่ไม่เหี่ยวนะ เนี่ยพอพ่อแม่ฝึกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยฉันโตขึ้นมาเธอเห็นไหมพอโตขึ้นมานะฉันก็ทำงาน ฉันก็ขยันทำงานทำการแล้วก็ ทำได้หมดเลยเพราะตอนเด็กๆแต่เก็บผักเก็บหญ้าทำอะไรก็ทำได้หมด เด็ดผักบุ้งดองเนี่ยพริกดองขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกอกก๋วยเตี๋ยวคั่วพริกป่นทำได้หมด แล้วก็อาหารเนี่ยเหมือนแม่เรา บ้านฉันนะเป็นบ้านที่พ่อแม่ไม่ออกไปกินนอกบ้านตั้งแต่ฉันยังเด็กๆนะ เขามีทอดไข่ก็ทอดไข่ผัดผักไข่เจียวไข่ตุ๋นทอดปลาทูตำน้ำพริก กินปลาร้ากินผักเสี้ยนดองกินอะไรเงี้ยมันเหมือนพอเขาสอนมาเสร็จปุ๊บเนี่ย หวัดดีพี่แตน ทุกคนไปกดติดตาม แม่แตน น้องสาวแม่อ้วน แม่แตนต่อจิตปานสมจิต ไปกดติดตามเลยคนนี้น่ารักมากในชีวิตเนี่ยจะต้องอยู่กับแม่แตนเป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิต น่ารัก ไม่ได้เป็นไอ้นี่หยอดน้ำตาเทียมค่ะตาแห้ง หยอดน้ำตาเทียมตาแห้งค่ะ นะจ๊ะเธอ เราทำอะไรกับเขา ก็ต้องสอนเองเธอ ต้องสอนเองเด็กๆอ่ะ สอนโดยการกระทำให้มันเห็นฉันได้เป็นคนไม่ขี้เกียจนะแล้วแต่เนาะมาโอ้โหเมื่อวานนี้จะไล่ฟัง มีคนเนี่ย มีเนี่ยเดี๋ยวฉันไปด้วยเมื่อวันก่อนฉันไปถ่ายหนังใช่ป่ะ ถ่ายหนังเรื่องโคกะโหลกของพี่พจน์อานนท์ แล้วฉันวิ่งอะ10 รอบ แล้วทุกคนถามฉันบอกว่า จะทำงานจะเหนื่อยขนาดนั้นทำไมนะตังก็มีทำไมต้องเหนื่อยขนาดนั้นด้วยล่ะ ทำไมไม่ save ตัวเองล่ะ ฉันมานั่งนึกในใจ มันก็เหนื่อยนะแต่มันก็ได้ตังค์อะตังค์มีแต่ก็อยากทำงานอะ มีตังค์แต่ก็อยากทำงานน่ะ ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อซี่โครงหมูปลอดสารพิษที่โกลเด้นเพลส เอามาทำ ซี่โครงหมูผัดเต้าเจี้ยว เอามาหมักต้มซอสก่อนแล้วมาผัดเต้าเจี้ยวเอาไปให้พี่เหน่งกับพวกบ้านพี่แตนกินเดี๋ยวจะทำไปแบบหม้อใหญ่ๆใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง แล้วให้ไปแบ่งกันให้พี่ต้อยด้วย ให้พี่ต้อยให้พี่เหน่งด้วย ให้พี่แตน คนน่ารัก ไม่ค่อยได้ไปเธอไม่ได้ซื้อกับข้าวเดือนนึงแล้วเนี่ย แม่หน้าใสมาก โตดูแลตัวเองเลยล่ะ เนี่ยพอโตขึ้นมาฉันก็เป็นคนขยันขยันขยันก็คนก็ยังงงมึงจะทำทำไมนักหนาวะย้วนถามทุกถามตลอดเลย เงินก็เยอะแยะมากมายละนี่ก็ไปมีลูกก็ไม่มีทำทำไมวะอะไรเงี้ย บางคนน่ะเขาไม่เข้าใจว่านี่มันคือความสุข เธอรู้ไหม เธอรู้ไหมคนรวยนะคนที่รวยๆหรือว่ามีความมีอัตราก้าวหน้าในความรวยอ่ะคำพูดแบบนี้เขาไม่พูดเลยนะ จริงเขาไม่พูดเลยนะ บางคนก็จะบอก โอ้ย กินมั่งสิเที่ยวมั่งสิมึงจะทำงานทำไมเหนื่อยจะตาย ตอนนั้นน่ะใครพูดอย่างนี้กับฉันน่ะฉันปล่อยผ่านเลยนะคือเรารู้ว่าเขาหวังดีกับเราเขาอยากให้เราเที่ยวมั่งอะไรมั่งแต่ฉันเป็นคนไม่เที่ยว ไม่เที่ยวไม่แต่งตัวไม่อะไรแล้วก็เก็บเงินใช้หนี้หมดตอนหลังก็เที่ยวแล้ว พอมีเงินก็เริ่มเที่ยวแล้ว มีเงินก็เที่ยวแต่ว่าก็เที่ยวแบบไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะเที่ยวแบบ ประหยัดประหยัดอะ แล้วไม่เคยทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยการกระทำเนี่ย จะให้เดือดร้อนด้วยการกระทำไม่เอาเลยอะ คือ ยิ่งไม่มีสติยิ่งอยากเนี่ยนะไม่มีความสุขเธอ ฉันเห็นคนไม่มีความสุขเยอะเยอะ ไม่มีความสุขไม่มีความสุขจากการกระทำของตัวเองหมดเลยนะ จากการกระทำของตัวเองคือ ใช้เงินเยอะเละเทะไปหมดเลย หนักไม่เอาเบาไม่สู้ใช้แต่เงิน แล้วพอมันหมดแล้วเนี่ย นั่นเนี่ยความทุกข์มา คนพวกนี้เวลาจะหยิบใช้เงินมันไม่มีสติ จริงๆบางทีมีกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย5 ใบแล้วเนี่ยมึงต้องซื้ออีกทำไม5 ใบก็พอแล้วอยากมีก็มีแล้วแต่นี้ไอ้พวกเนี้ยวงการพวกนี้จะพูดให้ฟังเพราะว่าพอเราเข้าไปในวงการแบบนี้แล้วนะ แบรนด์เนมแล้วนะเวลาจะกลับมาถือกระเป๋าธรรมดาเนี่ยมันมีความรู้สึกดูถูกตัวเอง ไม่เอาเดี๋ยวคนมองไม่ดี